นะฮะแล้วก็ฝากระโปรงหน้าไม่มีการแกะเลย นี่คือเนียนกริบ ฝากระโปรงหน้าไม่มีการแกะแล้วรถเอ่อรถเช่าแบบนี้มันไม่มีการติดแก๊สไม่มีการทำอะไรนะ เดิมๆหมดทุกอย่างประวัติศูนย์ด้วยนะมันเลยแบบได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าสูงแล้วก็สเปคคันนี้ดีนะมีกล้องรอบคันภายในเบาะหนังนะครับแล้วก็ ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะกล้องแค่กล้องรอบคันเนี่ยก็ผมว่าก็ work แล้วนะครับคันนี้เป็นปีสองพัน เอ่อ สิบอ่ะเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมดูเล่มเลยนะผมดูเล่มดีกว่า จำไม่ได้ สิบเก้าอ่ะ คุ้นๆนี้เอ้ยโหไปไกลเลยสองพันยี่สิบสองนะลดราคา ห้าแสน กว่าบาท นะลำดับที่หนึ่งคืออาคเนย์แคปิตอลเห็นไหมครับ อันนี้คือรถมือเดียวจริงๆนะครับถ้าใครซื้อไปคือลำดับที่สองในเล่มเลยนะอืมไม่ได้เหมือนรถบ้านรถอะไรที่เขาเปลี่ยนถ่ายกันหลายมือหลายหลายหน้านะครับผมมีแค่หน้าเดียวหน้านี้แหละนะครับแล้วก็มี